สำหรับเจ้า TOYOTA COROLLA ALTIS คันนี้ปกติขายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาท พิเศษสุดๆไปเลยสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้อยู่ ผมขายให้คุณเพียง กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมซันนี่ที่อารยะยนตกิจสาขาวารินชำราบอีกเช่นเคยและวันนี้เราอยู่กับเจ้า TOYOTA COROLLA ALTIS หนึ่งจุดหก G เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบหก คันนี้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูภายนอกรอบๆตัวรถกันก่อนเลยนะครับผมเริ่มต้นตรงที่กระจังหน้าโครเมียมเลยจะไล่ตั้งแต่ซ้ายจนขวาเลยนะครับผมสำหรับเส้นด้านบนนี้การออกแบบตัวนี้ไม่เหมือนรุ่นอื่นๆเลย ตั้งแต่รุ่นนี้มาการออกแบบจะถูกแทงเข้ามาในส่วนของไฟหน้าด้วยซึ่งบอกเลยว่าสวยงามมากนะครับผมเป็นรถที่เหมาะสำหรับการใช้งานทุกระยะเลยไม่ว่าจะเป็นทางใกล้และทางไกลนะครับผมมาส่วนด้านข้างรถคันนี้ก็ยังคงเป็นล้ออลลอยเดิมๆจากโรงงานยางนี้ก็เป็นยางปี สิบเก้า สามารถใช้งานได้อีกสักพักใหญ่ๆเลยทีเดียว สวยงามครับผม เรามาชมด้านหลังกันต่อครับ มาในส่วนของภายในกันอีกดีกว่าซึ่งต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ยังรู้สึกว่า กว้างขวางพอสมควรนะครับผมเบาะก็เป็นเบาะแบบสี เบรดเป็นหนังตัวนี้ดูแลรักษาง่ายห้องโดยสารกว้างขวางมาก ออปชั่นภายในถือว่าโอเคเลย ไม่ว่าจะเป็นแอร์ เป็นระบบเพิ่มลดเสียงกดเลื่อนมีโหมดมีอะไรให้เราใช้ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับคันนี้ค่อนข้างโอเคเลยคอนโซลคอนโซลกว้างขวางครับตัวนี้ กระจกมองหลังเป็นตัวตัดแสงให้เราได้ด้วยนะครับผมตัวนี้ เวลามีไฟแยงมาจากด้านหลังก็ไม่แสบตาสามารถขับขี่ทางไกลตอบโจทย์ได้อย่างดีเลยทีเดียวครับคันนี้ มาดูในเรื่องของเครื่องยนต์กันต่อนะครับผม อ่าเรามาดูในเรื่องของเครื่องยนต์ ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ที่ถูกออกแบบมาเป็นบล็อกใหม่แล้ว นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ เป็นสี่สูบเรียงซึ่งบอกเลยว่า ตัวนี้ขับขี่สนุกแน่นอน นะครับผม เรามาดูในส่วนของน็อต น็อตฝากระโปรงไอ้ตัวนี้เรามาสภาพแบบเดิมๆสวยงามมากไม่เคยมีการทำสีมาก่อน อ่ามาดูฝั่งนี้ด้วยครับ สวย น็อตแบบเดิมๆเลย สติ๊กกงสติ๊กเกอร์อะไรอยู่ครบนะครับผม กันชงกันชนเม็ดอาร์คเรียงสวยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการแต้มสีในจุดต่างๆ ตรงนี้ตรงนี้ ทุกจุดเลยต้องบอกเลยว่าคันนี้เดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับผม สวยงามเลยทีเดียวครับ สำหรับ Corolla Altis หนึ่งจุดหก G เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบหก ของเราคันนี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ เจ้า Corolla Altis คันนี้ ปกติแล้วเราขายอยู่ราคา สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาท แต่พิเศษสุดๆสำหรับผู้ชมที่เห็นคลิปนี้เราขายให้คุณเพียง สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น หรืองวดผ่อนปกติจะอยู่ที่ราคา เจ็ดพันสี่ร้อย บาทนะครับผมสำหรับเงื่อนไขนะครับผมลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผมคันนี้นะครับ แล้วก็ฟรีค่าจัดค่าโอน ค่าตรวจสอบภาษีพรบมีประกันภัยชั้นหนึ่งแถมให้ด้วยนะสำหรับคันนี้นะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผมสามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจรถมือสองอารยะยนตกิจ หรือจะติดต่อมาที่โดยตรงกับผมเลยก็ได้ตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้เลยอ่าสำหรับ วันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ละกันอ่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ